สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาไม่ได้มารีวิวข่าว แต่ผมจะมา recap นะครับว่าทั้งปีนี้เป็นไงบ้างนะครับ ไม่ถึงทั้งปีครับช่องผมทำแค่เก้าเดือนนะครับ โอเค เราจะมาดูว่า คลิปไหนเป็นคลิปที่ชอบที่มากที่สุดนะครับ ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการรีวิวของผมที่ง่ายๆ ว่ามันคลิปที่ผมในความคิดส่วนตัวที่ผมชอบนะครับ อาจจะเป็นคลิปวิวเยอะวิวน้อยอันนี้ไม่สำคัญครับ แต่คลิปที่ผมชอบจริงๆ คือการทำรีวิวอ่ะให้เดาเป็นอะไรนะครับ ให้เดาแป๊บนึงนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับข่าวนะครับ ที่เกี่ยวกับข่าวเล่าข่าวว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกประจำวันนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวไอทีการรีวิวสินค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าเนื่องจากผมสปอนเซอร์ยังไม่ได้เข้าผมก็เลยรีวิวแบบการ การแสดงการโชว์รูปแทนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับยอด Subscribe นะครับที่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับ นี่ผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กด Subscribe นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ยังไม่กไม่กด Subscribe นะครับ ที่ทั้งโอ้เข้ามาดูเยอะมากๆนะครับแล้วก็ช่วยช่วยผมมากๆและทำให้ผมมีกำลังใจต่อนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับครั้งแรกนะผมก็มียอดวิวน้อยมากๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเก้าเดือนที่แล้วมี ยี่สิบสี่ วิวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ที่ค่อยเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ดูจากวิวจะค่อยขึ้นนะครับ โอเคครับ และวิวที่ยอดมากที่สุดนะครับ อ่า ไปดูกันเลยครับ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ที่เพิ่งโผล่มาตอนอัดคลิปนะครับหนึ่งท่านนะครับ ก็เป็นกระแสที่ตอบรับดีมากๆนะครับ ที่ผมก็ได้ติดต่อจากทาง เอ เอส นะครับ ทาง True และ ดี แท็ก นะครับ ก็ตอนแรกทาง เอ เอส ได้ตอบกลับว่าเป็นตอนนั้นนะครับ เมื่อประมาณหนึ่งเดือนเกือบสองเดือนครับว่าเป็นเจ้าเดียวนะครับที่เขาต่อสัญญา สิบ เมก สองร้อย บาทและ สี่ เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่ออายุหนึ่งปีนะครับ แต่ผมข้อมูลทั้งสองลิงก์ทั้งสองคลิปนะครับ ทั้งการประกาศของแค่ เอ เอส อย่างเดียวและ เอ เอส ดี แท็ก ทู นะครับ ผมได้มอบผมได้ใส่รายละเอียดนะครับของทางเว็บไซต์แบไต๋นะครับว่าเพราะผมไม่รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยได้ใช้ใช้โปรช่วงไหนบ้างก็สามารถกดตามลิงก์แล้วมันจะมีแต่ละคลิปในแต่ละเดือนนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูและกดตามนั้นได้เลยนะครับ ก็ผมใช้ เอ เอส นะครับ ผมก็แค่ ผมก็แค่ เติมเงินนะครับล่วงหน้าก่อนวันกำหนดนะครับแล้วก็ เขาก็จะ ตัดกันไปนะครับก็ขอบคุณมากครับแบบยอดวิว top สอง top สองนะครับ ก็จะเป็น โปรมือถือหมดเลยครับลองมาก็เป็น e-loop นะครับ ถ้าใครต้องการอยากให้ผมรีวิว ก็ถ้าผมมีสินค้าหรือท่านอยากให้ผมรีวิวนะครับด้วยการส่งผมส่งคืนให้นะครับ ถ้าอยากให้รีวิวจริงๆเดี๋ยวผมช่วยรีวิวได้ครับ อันนี้ยินดีครับสำหรับคนที่ สินค้าที่ ไม่อยากทำช่อง YouTube คนเองแต่อยากให้คนอื่นมาส่งของมาเพื่อให้ผมรีวิวผมก็ยินดีครับผมก็ จะรีวิวตามความเป็นจริงอันนี้คือเงื่อนไขที่ผมจะบอกให้ล่วงหน้าได้รู้ก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับที่มาดูช่องนี้นะครับแล้วก็ยอด Subscribe นะครับ ที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีนะครับที่ตลอด เดือนเดือนหนึ่งที่ผ่านมายอด Subscribe เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อย ยี่สิบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะก็ขอบคุณมากครับที่คนใหม่ที่เข้ามาเยอะมากๆนะครับทั้ง ผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็ก ทั้งคนอายุ วัยทำงานหรือวัยรุ่นนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารวมทั้งคนอายุห้าสิบกว่าที่ก็ขึ้นก็มาด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับการที่เสิร์ชแล้วเข้ามาในช่องนะครับก็อันนี้ก็เป็นความ เอ่อปลื้มปิ่มและดีใจมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูในช่องนะครับ ปกติผมต้องทำคลิปวันพฤหัสแต่วันนี้ทำมาเป็นวันพุธแทนชั่วคราวในเฉพาะ ช่วงปีใหม่นะเพื่ออย่างน้อยคนที่เห็นคลิปนี้ก็ จะได้ เออเขาเรียกว่า จะได้เห็นว่าเออผมยังไม่ได้ไปไหนผมปีใหม่ผมก็ยังอยู่ว่าผม ก็อยู่กรุงเทพแต่ผมขออย่างหนึ่งว่าให้ทุกคนได้ป้องกันเองใส่มาสนะครับแล้วก็ พยายามไปไหนก็ใส่มาสใส่เจลล้างมือประจำพยายาม ป้องกันตัวเองเพราะเดี๋ยวนี้ เรายิ่งข่าวโควิดแล้วเราต้องป้องกันตัวเองให้ดีสุดครับเพื่อคนรอบข้างจะไม่ได้เดือดร้อนด้วย นะครับ ก็สู้ไปด้วยกันครับ ก็คลิปจะมาใหม่ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา แปดโมงครึ่งครับ จะเป็นคลิปรีวิวข่าวอะไรแบบนี้ครับก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปไหนนะครับหรือ หรือใครประทับใจคลิปไหนนะครับคอมเมนต์ด้านใต้เลยเลยครับก็คอมเมนต์ได้เลยเพราะว่า ผมจะได้รู้ว่าแต่ละคนชอบคลิปแนวไหนนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ สองร้อย ซับนะครับ ที่เดินทางใกล้จะมาถึงอีกแปด ซับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดล่วงหน้านี่คือผลล่วงหน้า ก็สำหรับเดี๋ยวผมจะมีคลิปพิเศษพิเศษนะครับ อาจจะพิเศษสำหรับผมนะครับ ที่อาจจะมา ทำรีวิวคลิปถัดไป ในวันอาทิตย์หน้านะครับ โอเค เรามาจบกันดีกว่าครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Subscribe ถึงสองร้อยแล้วครับ อีกแค่แปด ซับเท่านั้นก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ ก็ช่องนี้ ถ้า ทำอะไรพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วเราจะค่อยๆปรับปรุงขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เราจะพัฒนาไปเรื่อยด้วยกันนะครับ เราจะโตไปด้วยกัน ขอบคุณสำหรับคนที่กดซับ ขอบคุณที่ สนับสนุนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ ก็ถ้าติดต่อนะครับ มี Facebook นะครับ สามารถติดต่อได้ข้างบนนะครับ แล้วก็ในแต่ละช่องนะครับ ผมก็มี โอเค ผมก็มีอย่างหนึ่งนะครับว่า อันนี้ก็มีคนสอบถามนี้ก็ขอบคุณมากครับ คนสอบถามแล้วกดไลค์แล้วกด dislike ก็ขอบคุณมากๆครับ อันนี้ผมก็ปกติผมจะใส่ ว่าจะติดต่อยังไงนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีเมลผมเฉพาะงานเท่านั้นนะครับ เท่างานเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น อีเมลมากวนๆผมก็จะขอไม่อยู่หน้าที่จะอ่านนะครับ จุดหมายและจุดประสงค์ของ YouTube นี้คือ เหมือนที่บอกข่าว gadget และข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสร้างมานานแล้ว แต่ผม ไม่ได้ทำ แล้วผมเพิ่งทำเพิ่งทำวันที่เก้านี่วันเดือนเก้าเดือนที่แล้วนะครับ โอเค เจอกันวันพฤหัสหน้าครับ ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดซับนะครับ กดกระดิ่งนี่สำคัญมากเพื่อทุกคนจะรับคลิปนะครับ ก็ ขอให้ปลอดภัยทุกคนในวันปีใหม่นะครับ ในช่วงปีใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ